ครับ เอาโครงจักรยานมาทำรถไฟฟ้าครับ ใช้โครงรถจักรยาน ทำรถไฟฟ้า อันนี้ใช้ล้อมอเตอร์ ใช้ล้อมอเตอร์ ใช้ล้อมอเตอร์ ล้อมอเตอร์ สี่สิบแปดโวลต์สามร้อยห้าสิบวัตต์ ใช้โครงอันนี้ทำรถไฟฟ้าสี่สิบแปดโวลต์กันนี้ โครงกลางกับโครงกลาง โครงกลางจะทำรถไฟฟ้า นี่ทำแบบกึ่งตีบกึ่งตีบตีบได้กัน ตีบได้ นี่ทำแบบกึ่งตีบ ทำแบบตีบได้ด้วย ทำแบบกึ่งตีบ กึ่งตีบกึ่งบิด ทำแบบ e-bike ทำแบบ e-bike ครับนี่เอาเวน รอบรอบข้าง โครงรถจักรยาน ครับ จบวิวอ้าวบิดเลยบิดเลย
แต่ไปตู้กันเนี่ยบ่ ไปเลย
อ่า อ่า แต่นี่มันทำ e-bike กับกึ่งตีบกึ่งบิด คำว่า e-bike คือมันกึ่งตีบกึ่งบิดบิดได้กัน นั่นคือบิดได้ตีบได้ กึ่งตีบกึ่งบิด ทำ e-bike นี่จ่ายกลองกอนตูนสี่แปดโวลต์สามร้อยห้าสิบวัตต์
มาเต็มเลย
อันนี้ได้อะไรอันนู้น
คืออะไรเหรอ
อันนี้สายมอเตอร์
อะไรแดงสิบห้าอัน
นี่ที่เรื่องก็ที่เรื่องที่เขี้ยวก็ที่เขี้ยวที่มึนก็ที่มึน อย่างนี้คือสีแดง กาวกับสีแดงเล็กกับสีแดงใหญ่มันเป็นทวิกุญแจ อย่างนี้กาวมอเบ็ด มอเบ็ด กาวแดง แดงกาวแดงดำกาวดำ
มองกูดำ
บิดเลยบิดเลยบิดเลยอ่า อ่า อีใบกับอีใบ อีใบ
ใช่อย่างกัน
จบวิว